10 เมนูลับสำหรับการใช้เว็บไซต์ HINO Connect เมนูลับที่ 1 การตรึงแนว เลือกหัวข้อที่ต้องการ 1 หัวข้อ คลิกขวา เลื่อนมาที่ตรึงแนว ตรึงไว้ทางซ้าย หรือตรึงไว้ทางขวา เท่านี้เมนูที่ท่านเลือกจะถูกตรึงไว้ด้านซ้ายและขวาของหัวข้อ ทำให้ดูข้อมูลได้ง่ายขึ้น เมนูลับที่ 2 การเรียงข้อมูล เลือกหัวข้อที่ต้องการ 1 หัวข้อ คลิกขวา เลื่อนมาที่เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก หรือเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย นอกจากนี้หากคลิกขวาเลือกยกเลิกการเรียงลำดับ จะทำการยกเลิกการเรียงลำดับข้อมูลได้ เมนูลับที่ 3 การนับข้อมูล เลือกหัวข้อที่ต้องการแล้วลากไปวางที่ Pivot Table ข้อมูลจะขึ้นมาเป็นจำนวนของหัวข้อที่เลือก เมนูลับที่ 4 การสลับหัวข้อ เลือกหัวข้อที่ต้องการแล้วลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้ เมนูลับที่ 5 การแยกฟลีต ไปที่เลือกฟลีตแล้วเลือกที่ Default Fleet คลิกเพิ่มการตั้งค่า จากนั้นตั้งชื่อการตั้งค่า และคลิกที่นำส่ง หลังจากนั้นคลิกโอเค เท่านี้ฟลีตก็จะถูกแยกออกมา เมนูลับที่ 6 การปรับขนาดตัวอักษร คลิกที่ตัวอักษรตัว A โดยการปรับระดับ สามารถปรับได้ 3 ระดับจากขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ เมนูลับที่ 7 การเลือกรายการที่แสดง คลิกที่เลือกรายการ เลือกรายการที่ต้องการให้แสดงข้อมูล หากไม่ต้องการรายการใดให้ติ๊กเครื่องหมายออก เมนูลับที่ 8 การติดตามรถรายคันแบบเรียลไทม์ เข้าเมนูแผนที่ เลือกรถที่ต้องการในแผนที่ คลิกที่ไอคอนรูปกรอบด้านซ้าย การติดตามจะเลือกเพียงรถที่ได้เลือกไว้เท่านั้น แม้จะเลื่อนแผนที่ไปในส่วนต่างๆ ก็สามารถกลับมาดูรถที่ท่านติดตามได้เลย เมนูลับที่ 9 ข้อมูลแบบกราฟแท่ง เข้าเมนูภาพรวม เพียงนำเมาส์ไปชี้ ข้อมูลในวันที่เลือกก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมา เมนูลับที่ 10 สถานะปัจจุบัน เลื่อนไปที่ช่องกรุณาเลือกช่วงวัน คลิกเลือกวันปัจจุบัน 2 ครั้ง แล้วคลิกตกลง เท่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันถัดไปเพื่อจะเช็คข้อมูลล่าสุด และทั้งหมดนี้คือ 10 เมนูลับ EP 1 ของ HINO Connect ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามต่อใน EP 2 ว่า HINO Connect จะมีเมนูลับๆอะไรมาบอกกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ HINO Connect แจกจริงกับแคมเปญ 12 12 สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้จบ เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนกับเราใน Line OA หรือพิมพ์ @HINOConnect 2. พิมพ์คำว่า 12 12 รับกาแฟฟรีกับ Hino ในแชทไลน์ก็รับไปเลยคูปองแลกรับเครื่องดื่มเมนูร้อนหรือเย็นฟรี ยกเว้นเมนูปั่นที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยทั่วประเทศ ของรางวัลมีจำนวนจำกัดสำหรับลูกค้า HINO Connect เท่านั้น แคมเปญนี้ภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ